ขอเจริญพร ลูกหลานญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้พระอาจารย์สิงห์ก็ได้มา ได้กลับมาจากที่กาฬสินธุ์แล้วก็ มาถึงนี่ตอนตีสองนะตีสอง ก็เลยมาเจริญพรเมื่อเช้านี้ทำวัดสวดมนต์เรียบร้อยแล้ว ก็เลย ถือโอกาสมาพูดคุย นะมาพูดคุย มาเล่าประสบการณ์ที่ เกิดขึ้นกับ ตัวพระอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์โดยตรง นะฉะนั้นก็ขอเจริญพรนะลูกหลานญาติโยมแล้วก็อนุโมทนาบุญแก่ลูกหลานญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วม กับพระอาจารย์สิงห์ในการไปยกกระท่อม ยกเสาเอกเสาโทกระท่อมหลวงปู่สวง ที่วัดป่าบ้านบึงอลาม เมื่อวานนี้นะเวลาเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งพอดีแล้วก็ ตอนไปนั้นก็ระหว่างเดินทางก็คือลูกหลานทำงาน ก็มีโอกาสได้ไปก็ได้เดินทางไปกับเสือเอ็กซ์นะสองคน นะเสือเอ็กซ์สองคนก็ ดึกนิดนึงนะคนขับก็อาจจะง่วงเหงาหานอน แล้วก็ไม่มีคนผลัดเปลี่ยน ก็ได้ยืมรถอ ของเสือจิรัตน์นะเสือจิรัตน์ไป ว่ารถของสำนักนั้นเป็นรถเก่า กลัวไม่ไม่นี่เมื่อวันก่อนจะไปก็มีความรู้สึกสังหรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีความไม่สบายใจเท่าไหร่แต่ว่าก็รับปากญาติโยมไปแล้วก็ต้องดำเนินการที่จะไปนะ ดำเนินการที่จะไป ยกเสากระท่อมหลวงปู่สวง นี่ก็ ตอนประมาณตีสามนะตีสาม จริงๆแล้วคนขับรถเขาก็ขับปกตินะแต่ว่า คงจะเป็นช่วงจังหวะที่ เหมือนกับง่วงพอดีแล้วก็เข้าไปถึงกุดลังกุดลังของมหาสารคาม นะแล้วทางมันมืดด้วยทางมันมืดแล้วทางเลนขยาย คนขับรถคงจะเพลินนะนะเพลินก็ ชน ชนกับเสาไฟ นะต้นแรกเนี่ยคือพระอาจารย์ก้มพอดี ก้มไปหยิบแว่นตาคือจะใส่แว่นตาขาแว่นตาก็เลยทิ่ม ทิ่มเนี่ยพอแรงกระแทกก็เลยทิ่มไป ทิ่มทิ่มไอ้ไอ้นี่ก็เลยไปโดนไอ้เยื่อนิดหน่อยหนึ่งมันก็เลยอักเสบนิดนึง แต่ก็หมอว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสองวันก็หายเพราะว่าไอ้มันน่าจะโดนเลือดฝอยแตกนิดนึง มันก็เลยทำให้ตรงนี้อักเสบแต่ว่าก็โอเคเนี่ยไม่ไม่ นิดเดียวไม่เป็นไร ไม่ไม่ นี่ก็พอเล่าเหตุการณ์ที่ชนนะชนชนเสาต้นแรก เสาเหล็กนะคุณโยมนะเสาเหล็กเนี่ย มันหลุดถอนเลยนะ ความแรง ความแรงเข้าใจว่าคนขับคงจะตกใจ เราเรียกเขานี่คือตกใจเขาก็พุ่งต่อไป ไปเจอต้นที่สอง ต้นที่สองนี่เสาเหล็กเสากลมๆที่ส่องไฟทางอยู่ มันเป็นเหล็กนะเราออกมาจากรถที่เรายังตกใจนะ ตกใจแล้วก็พอปะทะกับต้นที่สองเนี่ยเขารู้ก็เหมือนก็คงจะ ตกใจเนี่ยก็เลยเหยียบ เหยียบคันเร่งก็เลยพุ่งแรงเข้าไปอีกเลยก็ ชนขาดเลยนะต้นที่สองเนี่ยขาดเลยนะขาด ขาด ครึ่งเลยขาดครึ่งหรือสองท่อนเนี่ย ฉะนั้น แล้วก็แรงรถมันทำให้รถตก ร่องข้างถนนแล้วก็พลิกคว่ำพลิกแล้วก็กลับไปฟังนะ ดีไม่ไม่ไปกลางถนนน่าจะเสียหายมากกว่านั้นนะ แต่ด้วยด้วยบารมีเพราะว่าวันที่จะไปเนี่ย ก็บอกให้เสือเอาติ๊กเกอร์ออกติ๊กเกอร์เก่าออกเอาติ๊กเกอร์หลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนติดใหม่ ติดข้างหน้ารถใหม่ติดข้างหลังใหม่ โยมโทรมาขอเยอะเลยติ๊กเกอร์หลวงปู่ หลวงปู่สวงนี่นะก็เลยหลวงปู่หมุน ก็เลยส่งให้โยมแล้วก็ยังแซวโยมเลยว่าโยมไม่ต้องลองแล้วนะ เขาลองกันเยอะแล้วไอ้ติ๊กเกอร์ก็ดีเหรียญก็ดีแต่ คนที่เขาขับตามมาทีหลังเนี่ยเขาว่ารถ คือเขาไม่น่าเขาเขาคิดว่าคนในรถเนี่ย ไม่ไม่ตายก็ต้องเจ็บ เพราะว่าแรงก็คือเขาเขาขับตามหลังมาแล้วเขาก็หยุดนะคนที่ขับตามหลังมาเนี่ยหยุดแล้วก็จอดข้างทางแล้วก็ลงลงมาเขาว่ามันไวแรงมากเขาว่ารถมันน่าจะมาแรงมากชนเสาแล้วก็ชน อีกต้นที่สองเนี่ยขาดกระเด็นออกไป ไกลเลยนะเป็นร้อยเมตรนี่นะถูกความแรงของของรถนะ ความแรงของรถนี่แต่ในความที่พระอาจารย์รู้สึกอยู่ในรถนั้นนะ จะว่าปาฏิหาริย์หรือจะเป็นบุญกุศลหรือจะเป็นครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองก็แล้วแต่นะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ น่าดีใจแล้วก็เป็นเรื่องของการโชคดี นะโชคดีที่ว่า เราไม่ไม่มีบาดไม่ คนขับก็ดีแล้วก็ พระอาจารย์เองก็ไม่ อันนี้คือประสบการณ์จริงๆเลยนะโดยตรงที่เกิดจาก เราเองเลยนี่ นะการเดินทางก็พระอาจารย์เดินทางด้วยรถบ่อยนะ แต่เป็นเรื่องที่เราถือว่าบุญกุศลช่วยนะครูบาอาจารย์ช่วย นะย่ามที่อยู่ในตัวเช่นหมากนี่บุบไปเลยนะเช่นหมากนี่บี้ บี้ไปเลยนะบี้แบนไปเลยนะหมากเนี่ยบี้เลยของที่หมากเขาฟั่ม คว่ำหมดนะ แล้วก็โยมยายที่อยู่ บ้านบึงกระหลามเขาก็ช่วยบีให้กลับคืนมาได้หน่อยแล้วแต่ยังยังยังแบนอยู่เลยเช่นหมากนี่แบน แล้วก็โยมที่นั่นก็เลยเห็นเช่นหมากพอดีก็เลยถวายเช่นหมากมาใหม่ เช่นหมากกับกระติบข้าวเหนียวถวายให้พระอาจารย์มาใหม่ก็โมทนาโยมญาติว่าญาโยมบ้านบึงกระหลามที่เป็นห่วงเป็นใย นะก็ คนก็ คนที่ตามรถมาเขาว่ารถเนี่ยมันลงไปชนแรงแล้วก็พลิกคว่ำนึกว่ามันไปมันก็หยุดเลยนะพลิกคว่ำในความที่เราอยู่บนรถเนี่ยเราความรู้สึกเราเราพลิกคว่ำไปด้วยตามรถหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันคือว่า มันหยุดปุ๊บเนี่ย ตรงที่พระอาจารย์นั่งเนี่ยมันเป็น คนขับชนตรงที่พระอาจารย์นั่งพอดี นะเรานั่งข้างคู่คนขับข้างหน้า เนี่ยและอย่างหนึ่งก็คือบอกไว้เรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนี่ก็มีส่วนช่วยได้เยอะนะโยมนะ แต่ว่าเออพระอาจารย์ไม่ได้คาด ไม่ได้คาดคงแรงที่มันหมุนไปกระแทกนะน่าจะไปกระแทกกับข้าง ข้างข้างนี้แล้วก็ส่วนหัวนี่น่าจะไปกระแทกกับ หลังคารถหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามีความรู้สึกตอนแรกก็ไปถึงหมอแล้วก็ให้หมอเขาเช็คโยมชาวบ้านเขาพาไปก็ไปเช็คสมองแล้วก็เช็ค ต้นคอ นะว่าแกนสมอง ว่าเป็นยังไงก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะไม่เป็นอะไร นะฉะนั้น ตอนที่ออกมาจากรถนี่คือมันมันมันตกลงไปแล้วมัน มัน ทิ่มลงไปใช่ไหม โยมที่ตามมาก็ช่วยเปิดประตูรถ แล้วก็ถาเขาก็ตกใจที่แรกนึกว่าคนขับเนี่ยเขาบอกแล้วคนขับเนี่ยคนคนที่อยู่ในรถเนี่ยไม่เจ็บก็ต้อง อาการหนัก เพราะว่าเห็นแรงที่เหวี่ยงกับเห็นสภาพเหล็กที่ขาพระอาจารย์ออกมาก็จะยืนงงเลยนะว่าเหล็กคือเห็นคนที่เขามาช่วยยกก็เอาของออกมา ก็แปลกใจข้างหลังรถว่าทำไมของมันมันไม่อยู่ในรถเลยของเต็มกระบะหลังรถนี่มันไม่ได้อยู่ในกระบะรถเลยนะมันอยู่ ข้างนอกหมดเลย ถังน้ำสองใบถังน้ำที่พระอาจารย์ แช่น้ำฉันอยู่ที่วัดประจำไว้แช่เอ็มแช่คาราบาวนี่ก็เอาไปแล้วก็ถังน้ำที่แช่นมไว้ นมต้องเยอะนะมันร่วงออกหมดเลยนะโยมนะถังที่ฝาเฝอหลุดหมดเลย ข้าวของน้ำเริ่มนี่ก็จะจายหมดเลยแสดงว่ารถเนี่ยมันพลิก พลิกคว่ำเทของลงไปนะแต่โชคดีที่ว่าทั้งคนขับนี่นะคนทั้งเสือเอ็ก ก็ไม่เป็นไรนะ อาจจะมีแรงกระแทกของ พวงมาลัยนิดนึงก็ไปเช็คร่างกายแล้วก็ไม่มีส่วนไหนหักไม่มีใดเป็นบาดแผล นะก็ถือว่าโชคดี โชคดีที่ว่า เนี่ยคนที่เขาขับตามมาเขาก็บอกว่าโอ้มันโชคดีนะ จะมีเหรียญดีแน่ๆเลยเพราะว่า แรงมาก แรงมากแล้วก็ แล้วก็ความตกใจก็เลยพุ่งส่งไปอีกก็เลยยิ่งยิ่งหนักเลย แล้วก็ไม่เป็นไรแต่น่าเสียหายคือคือรถที่เรายืมเข้ามาเนี่ย เป็นรถของเสือที่รัฐ ต้องซ่อมเยอะอะซ่อมเยอะมากบอกเลยต้องซ่อมเยอะมากเลย ก็เลยพระอาจารย์ก็ยังยัง ต้องต้องหาทางช่วยเหลือในเรื่องของรถ ในเรื่องของรถนี่ที่ต้องซ่อมนะเพราะว่ารถคันนี้ก็ มาช่วยงานวัดประจำเลยอยู่ช่วยงานตลอดไปไหนมาไหนก็ อาศัยรถคันนี้ตลอด แต่ฉะนั้นก็ต้องต้องช่วยซ่อมทำให้ดี นะทำให้ดีขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คนเขาถามนะเพราะว่าเสือเอ็กซ์เขาก็จับคอที่เสือเอ็กซ์เสือเอ็กซ์จะแขวน เหรียญหน้าเสือ กับเหรียญพุ่ม พุ่มเขาบินพุ่มเขาบิน หลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนนะเป็นเนื้อนำเลิกนะ แล้วแต่ของพระอาจารย์ในย่ามเนี่ยในย่ามที่ที่ไปก็จะมีเหรียญที่เอาไปพกให้เอาเอาไปแจกญาติโยมด้วยคือเหรียญเหรียญพุ่มเขาบินนั่นแหละเหรียญพุ่มเขาบินสองหน้าแล้วก็มีมีเหรียญ เหรียญ หน้าเสือ เนื้อทองคำ เนื้อหน้ากากทองคำนะเหรียญหน้าเสือเนื้อหน้ากากทองคำ นะซึ่งซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ในห่อเนี่ยจริงๆให้เสือจีรัตน์เขาต่อโค้ดไว้วันนั้นก็ใส่ไว้ในย่าม ใส่ไว้ในย่ามเพราะตั้งใจจะทำให้เสือแล้วก็มีเหรียญเหรียญนั่นแหละเหรียญที่ เนี่ยที่เอาไปนั่นนะเอาไปอยู่ในย่ามก็ไปแจกโยม นะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนเนี่ยแหละเป็นเหรียญหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุน เหรียญหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนที่ที่เอาไปแล้วก็ อ่า อาจจะไปแจกญาติโยมแล้วก็มีเหรียญเนื้อเงิน เนื้อเงิน พุ่มเขาบินหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนเนี่ยเหรียญรุ่นเดียวเนี่ย ซึ่งซึ่งจะไปตั้งใจอยู่ในย่ามเนี่ยนะไปไปไหนไปพุทธาภิเษกด้วยแล้วก็อยู่ย่ามแล้วก็มีเหรียญหน้าเสือเนื้อเงิน หน้ากากทองคำ ที่จะตั้งใจจะให้ฐานเสือนั่นแหละฉะนั้นเสือเอ็กซ์ที่ขับรถไปดูสภาพรถที่ที่โยมเขา ถ่ายไม่ดูแล้วเราย้อนไปถ่ายให้ดูเนี่ยคือเสาเนี่ยมันขาดเลยนะ เสาเหล็กสองต้นเนี่ยอีกต้นหนึ่งน่ะ แท่นปูนเนี่ยมันหลุดออกจากแท่นปูนขยับออกไปเยอะเลยนะ คนเรายกเนี่ยมันไม่ไหวนะคนสองคนสามคนนี่ไม่ไม่ไหวหนัก แต่แรงรถมันสามารถเอาไปได้เลยสภาพรถนี่คือพัง ซีกตรงที่พระอาจารย์นั่งเนี่ยพังเยอะมาก นะพังเยอะมากนะแล้วก็ไม่ทำอะไรไอ้ไอ้ที่เราก็คือแว่นตาที่เราใส่มันทิ่ม นี่พอก็คือเขาขับอยู่เรากำลังจะจะดูเวลาก็เลยหยิบแว่นตาขึ้นมาใส่ แว่นตาก็เลยทิ่มทิ่มไอ้แหวนมันทิ่มมันนี่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหมอบอกว่าไม่เป็นไร ไปตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะไม่มีเลือดออก ไม่มีเลือดตกไม่มีบาดแผล ไม่มีกระดูกหักกระดูกร้าวกระดูกแตกอะไรก็ไม่มีอาจจะมี อาจจะมีอะไร ระบมเคล็ดขัดยอกบ้างก็คงจะมีนะเพราะว่า เคล็ดขัดยอก เพราะว่าแรงกระแทกแรงเหวี่ยง อยู่ในรถไม่รู้ว่าเกิดอะไรบ้างบ้างเพราะว่า มันไวปุบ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 ปับฉะนั้นคาดเข็มขัดเนี่ยช่วยได้เยอะนะคุณโยมนะฉะนั้นต่อไปไหนมาไหนก็ให้ช่วยขั้นคาดเข็มขัดไว้ นะจะได้ แคล้วคลาดปลอดภัย ในส่วนของ นี่ก็อันนี้ก็เลยมานะก็ขอบคุณขอบใจนะเสือจิรัตน์กับเสือเอิบ นะซึ่ง ยอมสละงานเมื่อวานนี้ ขับรถไปเอารถของเสือเอิบ คุณจและต้องขอบคุณขอบใจ ของ เสือเอิบ โยมพ่ออมร นะสุทุมแล้วก็โยมพี่สาวโยมแขก แล้วก็ตลอดทั้งญาติโยมที่อุตส่าห์นะ ดูแลข้าวปลาอาหารแล้วก็ นำของฝาก นำของฝากมาให้นะนำของฝากมาให้ มามาร่วม มาร่วมมาถวายพระอาจารย์นะกลับมา ญาติโยมแล้วก็ขอบขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจโยมชาวบ้านวัดป่าบ้านบึงอลามนะเมื่อวานก็มาช่วยกันยกเสาเอกโทเป็นของเป็นใหญ่โยมแม่ ประสานโยมวิเชียร อบตและท่านผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยดูแล แล้วก็ ดูแลต้อนรับหาไปหาหมอไปเช็คนะโยมให้ไปหาไปเช็คเพื่อดูแลร่างกาย นั้นก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณ ครอบครัวเสือเอิบนะคุณพ่ออมรสุทุมและคุณแม่แล้วก็คุณโยม พี่สาวคือคุณโยมแขกนะที่ช่วยขับรถนะไปรับเสือเอ็กไปหาหมอแล้วก็เอามาแล้วก็ต้องขอบคุณเสือจิรัตน์กับเสือเอิบที่ยอมสละ นะยอมสละงานเวลา ขับรถออกกะมาด้วยกันทั้งคู่นะ ก็ไม่ได้พักกันหมุนเวียนเปลี่ยนสลับกัน ไปรับพระอาจารย์อยู่ที่กาฬสินธุ์นะ ก็มีโอกาสแวะไปบ้านที่มหาสารคามก็ได้ถือโอกาสนะนั้นก็ต้องขอบคุณขอบใจ นะแล้วก็ถือว่า เรามองว่าเป็นความโชคดีหรือเป็นความบังเอิญหรือเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งนี้นั้นพระอาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามองเห็นสภาพรถมองเห็นสภาพและเหตุการณ์ มองสภาพนั้นแล้ว ไม่ใช่ผลบุญของกุศลผลทานแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย พระอาจารย์เชื่อว่าคงไม่ไม่ได้มานั่ง ไม่ได้มานั่งอยู่อย่างนี้นะ ดังนั้นก็จะบอกลูกหลานเสมอว่าการทำบุญไว้สั่งสมบุญไว้วันละเล็กละน้อยทีละเล็กทีละน้อย นะบุญกุศลก็จะช่วยเรานะพระอาจารย์เชื่อว่าบุญกุศลมันจะช่วย ช่วยเราในยามคับขัน ในยามที่เรา เดือดร้อนในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากลำบาก เชื่อว่าบุญกุศลเนี่ยนะย่อมจะพาเรามาเทวดารักนี่ท่านคงไม่ปล่อยถ้าไม่มีบุญกุศลไม่มีครูบาอาจารย์ช่วยนี่ นะพระอาจารย์สมอย่างน้อยก็คงต้องเจ็บอ่ะเจ็บ เจ็บอ่ะต้องเยอะนะมองแน่ถ้า สภาพนั้นนะ อย่างเมื่อวันก่อนก็จะเออเดินทางไปเออสติ๊กเกอร์หลวงปู่ไปติดไว้หน้ารถก่อน เพื่อป้องกันพยานอันตรายอยากลาเป็นดีจากหนักก็เป็นเบานะ นี่ถ้ากระจกหลุดได้นี่พระอาจารย์ล่วงไปเนี่ยนะ ขอเจริญพรนะญาติโยมขอบคุณขอบใจในน้ำใจไมตรีในไมตรีของทุกท่านทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย เป็นห่วงเป็นใยพระอาจารย์สิงห์ นะแล้วก็ สอบถามเข้ามาหลายคนนะไม่เป็นไรพระอาจารย์กลับมาที่สำนักแล้ว